โอเคนะผมจะมาอ่านมังงะเรื่องบันทึกราชาอมตะนะครับตอนที่ 72-74 นะครับก็ขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะครับเพจกุหลาบสีครามนะครับก็ส่วนใครที่อยากจะ โดเนทมาสนับสนุนช่องผมก็โอนมาได้นะครับผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับก็ ช่วยๆกันหน่อยนะครับคนละไม้คนละแรงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะช่วงนี้โอเคไปชมคลิปกันเลย นี่เบอร์ wallet ผมนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องก็โอนมาได้นะครับเป็นค่าแรงใจนะครับ เป็นเพียงร่างเสมือน ตายซะ ฮะศิลาอีกอัน มีเพียงผู้ที่ผ่านทุกด่านของเส้นทางนี้เท่านั้นจึงจะจารึกไว้ได้ ในชั้นที่ 4มีคนไม่มากที่สามารถสลักชื่อไว้ได้ ข้าสงสัยยิ่งนักว่าด่านนี้จะมีกี่ชื่อ เฮ้ยไม่มีเลย อะไรกันมีใครบางคนไปถึงด่านทดสอบที่ 5 ได้ แข็งแกร่งแข็งแกร่งยิ่งมันเป็นผู้ใดกัน ใครกันที่สามารถไปถึงด่านทดสอบที่ 5 ได้ ในด่านที่ 6ยังยากเกินไปสำหรับข้าในตอนนี้ งานเลี้ยงน้ำชาฤดูใบไม้ผลิ คราวนี้มีคนมาเยอะจริงๆแถมยังมียอดฝีมือปะปนอยู่ด้วย ลีฟูเฉิน พวกเราไปที่งานน้ำชากันเถอะที่นั่นมีลานประลองและมีของรางวัลด้วย เจ้าคือลีฟูเฉิน เจ้าถูกตามล่าโดยนิกายเทียนชาเมื่อไม่นานนี้ ฮะ แต่มันก็เป็นเรื่องในอดีตนะ เพราะอยู่ดีๆการหมายหัวก็ถูกยกเลิกไปนะ แต่เจ้าก็ต้องระวังตัวด้วยนะเพราะที่นี่มีศิษย์หลักป้ายทองของนิกายเทียนชาอยู่ด้วยนะ แถมหนึ่งในนั้นพวกมันยังอยู่อันดับที่101ของรายชื่อดวงดาราอย่าง เซี่ยวโม่อีกด้วย เขาน่าจะแข็งแกร่งยิ่งกว่ากระบี่ไร้อารมณ์เซี่ยเฟิง มีบางอย่างผิดปกติไม่ใช่ว่าหลี่ฟูเฉินอยู่เพียงขั้นที่ 2ขอบเขตทลายปฐพีหรือ แล้วนี่มันทะลวงระดับขั้นที่ 5ตั้งแต่เมื่อไหร่ นิกายเทียนชาเซี่ยวโม่ จากนี้ไปเจ้าและข้าไม่มีสิ่งใดเกี่ยวข้องกันอีกตายซะ ในเมื่อพวกเจ้าทั้งสองไม่มีสิ่งใดเกี่ยวข้องกันอีกแล้ว ก็ให้มันจบเถิด งานเลี้ยงน้ำชาห้ามมีการฆ่ากันเป็นอันขาด ชินเช่อชื่อ นั่นคือชินเคอฉือ อันดับที่ 88 บนรายชื่อดวงดารา เป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในงานเลี้ยงนี้ เชี่ยวชาญขอบเขตลี้ลับขั้นกลางแถมยังสามารถปัดป้องพลังเมื่อครู่ได้ มิอาจประมาทนางได้เลยจริงๆ ศิษย์พี่ ไอหลี่ฝูเฉิน ข้า ฮู่หมิงศิษย์สายตรงป้ายทองจากนิกายเทียนชา ต้องการปะมือด้วย น้องหลี่ระวังตัวด้วย เจ้านั่นอยู่ระดับ7ขอบเขตทลายปฐพี ไม่ต้องห่วง ข้าจะจัดการมันเอง เขาสามารถโค่นคนได้อยู่เหนือกว่าตัวเอง2ขั้นได้ แถมเขายังโจมตีไปยังจุดอ่อนของคู่ต่อสู้อีก การรับรู้ระดับอะไรกัน ข้ายังไม่ได้จริงเลย อย่าคิด ว่าจะชนะ เจ้ากล้าดียังไง ช่างแข็งแกร่งยิ่งนัก เซียวโม่ เจ้าและข้าต่างมีชื่อบนรายชื่อดารากันทั้งคู่ เราไม่จำเป็นต้องปะทะกันที่นี่ ถือว่าเจ้าโชคดี ครั้งหน้าอย่าคิดได้หลบหลังผู้หญิงอีก เจ้าควรจะดีใจนะ ที่ยังคงอันดับรายชื่อดวงดาราได้นะ หลี่ฟูเฉิน ข้าจะฆ่าเจ้า คนพวกนี้ช่างไร้ยางอาย เซียวโม่จัดการมันเลย พวกเจ้าอย่าไปกับตอนไหนกับคนอย่างเขาจะดีกว่า เพราะมันรังแต่จะนำปัญหามาให้ ข้าเชื่อใจเขา ข้าไม่มีชื่อบนรายชื่อดวงดารา ให้ข้าเป็นคนหุบปากเน่าๆของเจ้าเอง เจ้าอยากจะโดนแทนเซี่ยวโม่สินะ คนพวกนี้คือศิษย์ป้ายทองของนิกายช่างเต๋า เขาแข็งแกร่งยิ่งนัก แต่ก็ไม่ใช่คู่มือของหลี่ฟูเฉิน ข้าว่าเจ้าโดนเขาหลอกแล้วกันมั้ง มาดูกันว่าเขาจะโดนจัดการเช่นไร เฮ้ย ถูกจัดการแล้ว หลี่ฝูเฉินไม่รอดแน่ คราวนี้เป็นหยุนซีศิษย์ระดับสูงจากนิกาย กระบี่ เอื้อ ชินเขอชื่อ เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันมารแซ่ผู้เหี้ยมโหด ถังซือชี่นั่นคือศัตรูคู่อาฆาตของ ชินเขอชื่อ อันดับของนางบนรายชื่อดวงดาราตามหลังชินเขอชื่ออยู่ นางมาที่นี่เพื่อแก้แค้น มาสู้กับข้าซะ ถังฉือชี่ เจ้าหนีไม่พ้นหรอก โอ้ย เจ้าจะหาเวลาดีๆกว่านี้ได้ไหม ได้โอกาสแล้ว หลี่ฝูเฉิน ตายซะ ทลายไปซะ ก็สมกับที่ติดอันดับรายชื่อดวงดาราแล้วนะ มาดูกันว่าเจ้าจะหนีได้อีกนานแค่ไหน อย่าเพิ่งรีบดีใจสิ ให้ข้าแสดงให้เจ้าเห็นถึง พลังที่แท้จริงของข้าซะก่อน วรยุทธ์ลับกระบี่แก่นโลหะทมิฬผสานกับวรยุทธ์ลับมังกรลี้ลับ เฮ้ย อะไรนะนั่นมันอะไร กลิ่นอายมังกรลี้ลับทมิฬนี่มัน หากข้าต้องการเอาชนะเซียวโม่ข้าต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง แต่ลีฟูเฉินคนนี้ จะสามารถเอาชนะมันได้จริงๆ เจ้ากล้าละสายตาจากข้า งั้นตายซะ รับนี่ไป รับไปซะ ไปให้พ้น วรยุทธ์กระบี่อสูรโลกัน อะไรกัน วรยุทธ์กระบี่ขั้นลี้ลับระดับสูง งั้นหรือ เชอะ ข้างหลังนี่ เฮ้ย อุบายโง่โง่ พี่หยวนไม่มาช่วยข้าหน่อยหรือ ชิเราช่วยเขากันเถอะ ข้าขอแนะนำให้เจ้าอย่ายุ่งดีกว่านะ พวกนี้มัน พวกที่โดนหลี่ฝูเฉินจัดการไปนี่ พวกเจ้าไม่ต้องช่วยข้าหรอก ยังคิดว่าจะชนะอีกเลย หยวนเฉียนฉิวเป็นศิษย์หลักป้ายทองของนิกายหยินอี้ แม้ว่าเขาจะอยู่ขั้น7ขอบเขตทลายปฐพีก็ตาม แต่เขาจะแข็งแกร่งกว่าเซี่ยวโม่แน่นอน ตายซะ อะไรกัน นี่เป็นไปได้เช่นไร นั่น2 รุม 1เชียวนะ ความสามารถในการต่อสู้ของหลี่ฝูเฉินมันจะดีเกินไปแล้ว เขาเล็งเฉพาะจุดอ่อนของคู่ต่อสู้เท่านั้น เฮ้อ สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดชัดๆ พวกเจ้าไม่เลวเลยหลี่ฝูเฉินบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เกรงว่า 30 อันดับแรกของรายชื่อดวงดาราต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แน่ ไม่ น่าเป็นไปไม่ได้ ข้าไม่มีทางแพ้เจ้า สารเลว เงาเสี้ยวอสูรโลกัน พอแล้ว โอเคนะครับ ก็จบตอนนี้ก่อนนะครับ ก็ใครชอบอย่าลืมที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำ ไอ้เรื่องเทพแห่งยีนต่อนะครับ โอเคก็ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะครับ ถึง 10,000 Subscribe เมื่อไหร่ ผมแจกของนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาในอะไรก็ ส่วนใครที่อยากจะ donate มาได้ก็ donate มาเลยนะครับ ช่วงนี้ช็อตจัดเลย ขาดกาแฟบอได้แล้วช่วงนี้ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณครับ